สวัสดีครับแฟนๆ motorsport และ motogp ทุกท่าน วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการ motogp ไปด้วยกัน หลังจบสนามการแข่งขันที่คาตาลันกลางปี barcelona แชมป์ก็คือ bagnaia คว้าแชมป์ ชัยชนะครั้งสำคัญในการแข่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ barcelona หลังจากขึ้นนำในการดวล อย่างตื่นเต้นกับโฮเก้ martin คู่ปรับคนสำคัญ เพื่อลุ้นแชมป์โลก ในปีนี้โดยแซง martin ได้ในรอบที่ 19 จาก 24 รอบสนาม ในโค้งที่ 5 มันเป็นมุมเดียวกับที่เขา ล้มและออกจากการแข่งขันในสปรินต์ในวันเสาร์ ในรอบสุดท้าย bagnaia ถูกทิ้งให้สงสัยกับการล้มของเขาเมื่อวันเสาร์ ในขณะที่เขาบอกว่าไม่ได้ใช้ความเร็วเกินลิมิตแต่อย่างใด และสุดท้าย เขาก็สามารถได้แชมป์ที่คาตาลันกลางปี เขากล่าวว่าเมื่อวานผมล้มที่นี่ในสถานการณ์ที่แปลกประหลาดมาก ดังนั้นผมจึงตัดสินใจที่จะเรียกความมั่นใจในโค้งนี้ และมันก็ได้ผล เขากล่าวต่อไปว่าเราเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งในช่วงสุดสัปดาห์ และมันสำคัญมากที่เราต้องจบการแข่งขัน กลยุทธ์ของผมก็คือการเก็บยางไว้เพื่อโจมตีในช่วงท้ายของการแข่ง เขากล่าวต่อไปว่าในรอบสุดท้ายผมสามารถวิ่งได้เร็วมาก เราทำความเร็วได้ดีและควบคุมจังหวะได้ แล้วเราก็ทำสำเร็จเราได้แชมป์กลางปี ที่นี่ และผมมีความสุขมาก ส่วน marc มาร์เกซเขาบอกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง แม้เขาจะจบการแข่งขันในอันดับที่ 3 หลังจากออกสตาร์ทในอันดับ 14 ที่คาตาลัน marc มาร์เกซกล่าวว่ามีบางสิ่งไม่ค่อยถูกต้อง ที่ barcelona หลังจาก ที่ จบอันดับ 3 ในการแข่ง แต่เหตุผลที่ว่านั้นก็คือ การได้ออกตัวจากกิจที่ 14 นั้นทำให้ ต้องเสี่ยงในการใช้ยางซอฟต์ แต่การทำแบบนั้นนั้นหมายความว่ามันเป็นผลมาจากความผิดพลาดบางอย่าง การต้องแข่งขันในสภาพที่มีความเสี่ยงนั้นไม่ดีเลย เพราะธรรมดาของยางซอฟต์ย่อมรู้สึกเร็วกว่ายางมีเดียมเป็นธรรมดา ทำให้ช่วงท้ายในการแข่งมีปัญหา ผมไม่ชอบการ comeback เพราะนั่นหมายความว่าเรากลับมาจากความผิดพลาด เขากล่าว แต่ต้องยอมรับว่า marc มาร์เกซขับได้ดีมากที่คาตาลัน เขาแซงและรักษาอันดับจากอเลส เอสปาร์กาโรในช่วงท้ายได้ แม้จะใช้ยางซอฟต์และอเลสนั้นใช้ยางมีเดียมก็ตาม มาร์เกซรั้งอันดับ 3 ในการ แข่ง ที่คาตาลันได้อันดับที่ 3 ในการแข่งขึ้นโพเดียมทำสำเร็จ และหลังอันดับ 3 ในคะแนนแชมเปี้ยนชิพ เขาตามหลัง martin อยู่ 41 คะแนนในตอนนี้ และตามหลัง pecco อันดับที่ 2 อยู่ 2 คะแนนเท่านั้น ทำให้มีสิทธิ์ในการลุ้นแชมป์โลกปีนี้ได้อย่างไม่ต้องสงสัย marc มาร์เกซกล่าวต่อไปว่าเราอยู่ที่ 3 และนี่ก็เพราะมีนักบิด 2 คนที่เร็วกว่าเรา หากเราต้องการต่อสู้กับพวกเขา เราต้องปรับปรุงในการคัดเลือกของเราให้ดีขึ้น ผมรู้ว่าการอยู่บนโพเดียมในสนามนี้พิเศษและสำคัญมาก เพราะมันเป็นสนามที่ผมไม่ค่อยชอบเลย แม้สนามนี้จะยากสำหรับผม แต่ผมไม่เคยยอมแพ้ และผมพยายามทำงานอย่างเต็มที่และให้ดีที่สุด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีเสมอ เขากล่าวในตอนท้าย ส่วนเรื่องของบัสเตียนินี่ เขาโดนบทลงโทษที่เรียกว่าไรทูเพราะไม่เข้า long lap ในการปรับโทษ 2 ครั้ง ตอนนั้นคือ double long lap แต่เขาไม่ทำตามกฎ เพราะเขาไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินของกรรมการผู้ดูแล MotoGP เขาจึงจบในอันดับที่ 18 โดนปรับ ที่จริงเขาจบอันดับ 9 แต่โดนปรับเวลาเพิ่มทำให้จบอันดับ 18 และนี่ก็คือเป็นเรื่องราวที่ผมนำอัปเดตใน MotoGP หลังจบสนามที่คาตาลันกลางปี barcelona นะครับ
แล้วเราค่อยมาพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับ